Ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ 0 กรณีที่ a ไม่เท่ากับเลข1นะครับ ถ้า a เท่ากับ1เนี่ยนะครับ ก็จะใช้วิธีการ3พจน์2เล็บกรณีแยกเป็นวงเล็บง่ายๆ นะครับ โดยที่สัมประสิทธิ์ของ ตัวแปรตรงนั้นเป็นเลข1นะครับ ก็พิจารณาที่ตัว c ตัวเดียว แต่ถ้ากรณีที่สัมประสิทธิ์หน้าตรงนี้เป็นเลขที่ไม่ใช่1นะครับ ก็อย่างเช่นอย่างข้อ1นะครับ อย่างข้อ1นักเรียนจะต้องดูทั้งตัวหน้าตัวหลังด้วยนะครับ ตัวท้ายด้วยนะครับ 2x กำลัง2ลบ 5x ลบ3เท่ากับ0ครับ ดูที่ตัวนี้ด้วย แล้วก็ดูที่ตัวนี้ด้วย นะครับ ขั้นตอนมันจะวุ่นวายตรงนี้ครับ2คูณ1ลักษณะนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็3คูณ1แบบนี้ครับ นะครับ ต้องใช้เทคนิคนี้นะครับ แล้วก็คูณไขว้ลงมา 2 แล้วก็ 3 แบบนี้ครับ แล้วก็มาดูว่า2ตัวนี้ครับ เป็นเลข5ได้ไหม นะครับ ต้องไปดูนะว่ามันเป็นเลข5ได้ไหม วุ่นวายที่นิดนึงนะครับ เลข5ได้ไหม ก็เป็นได้ ทีนี้พอเป็นได้ครับ 3 2 เป็น 5 ต้องไปพิจารณาใส่ เครื่องหมาย การใส่เครื่องหมายตรงนี้จะเป็นบวกเสมออยู่แล้ว ตรงนี้เราจึงฟิกและตัดทิ้งไว้ ส่วนใหญ่เราจะฟิกไว้นะครับ ฟิกตรงนี้ไว้เลย แล้วก็มาเคลื่อนมาจับเครื่องหมายใส่ตรงนี้เป็นหลักนะครับ ทีนี้มาดูกันครับ อย่างเช่น2คูณ1เนี่ยมันเป็น2อยู่แล้วเห็นไหมบวก บรรทัดแรกจึงไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วดูบรรทัดที่2 3ไปดูที่ตัวที่มันเป็นคูณกันเป็นลบ3เนี่ยนะครับ จะเป็น3กับ1เราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบที่ตรงไหนดีนะครับ เพื่อให้มันคูณไขว้ลงมาแล้วเป็นลบ นะครับ เป็นลบ5นะฮะเป็นลบ5ก็ อย่างนี้จะเห็นว่า นะครับ ถ้าเป็นลบมันต้องใส่บวกตัวลบตัวนึงนะครับ มันจะเป็นลบทั้งคู่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าของเขาเนี่ยจะใส่ลบตรงนี้ ถ้าลบตรงนี้คูณลงมาต้องเป็นลบตรงนี้ นะครับ มันจะเป็น ลบ5ไม่ได้ มันต้องเป็นลบทั้งคู่ พอเป็นลบทั้งคู่ เราก็ใส่ไม่ได้อีก เพราะลบ3คูณกับลบ1มันเป็นบวก นะครับ มันต้องเป็นลบ เพราะฉะนั้นกรณีนี้3กับ1นี่น่าจะไม่ใช่แล้วครับ นะครับ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้ครับ นักเรียนก็ต้องมา เคลื่อนย้ายตัวเลขใหม่3กับ1ไม่ได้ละ นะ อาจจะเป็นเลขอื่น3กับ1ไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเลขอื่นใกล้ๆใกล้ๆนะครับ อาจจะเป็นเลขอื่น เลขอะไรดี 3กับ1ก็เป็น1กับ3กลับได้อยู่นะครับ3 2ได้6 1ก็ได้1ทีนี้มาดูเครื่องหมายใส่เครื่องหมายไหนครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็1กับ6มันต้องเป็นลบที่ตรงนี้ พอเป็นลบตรงนี้2กับ3คูณมาในแนวทางนี้ครับ ตรงนี้มันเป็นบวกอยู่แล้วนะครับมันก็บังคับให้เราใส่ตรงนี้ ถ้ามันลงตัวแบบนี้นะครับ เพราะว่า2ตัวนี้เพราะ1บวกกับลบ6เนี่ยมันเท่ากับลบ5ลบ5ตึงตรงกับตัวกลางนะครับ ตัวกลางอย่างเงี้ยครับสัมประสิทธิ์ตัวกลางแสดงว่าโอเคแล้วนะครับตัวเลขทั้ง4ตัวเราจะถูกนำไปใช้แบบนี้ครับ นะครับ แล้วใส่วงเล็บ จะดูวุ่นวายหน่อยแต่เราทำแม่นๆแล้ว ทำคล่องๆแล้วจะเร็ว นะครับใส่ x รอไว้ใส่ x รอไว้ เมื่อสมัย คลิปที่ผ่านมานะใน แบบฝึกหัดนี้นะครับกรณีถ้า สัมประสิทธิ์เป็น1เราก็ไม่ต้องสนใจ ตัวที่อยู่ข้างหน้า x เลยนะครับแต่ถ้าตอนนี้ เราต้องสนใจแล้ว นะครับเพราะว่า เราเอาตัวข้างหน้าสัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองมาคิดด้วยเพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น 2x บวก1แบบนี้นะใส่แบบนี้ครับบวก1แล้วตรงนี้ก็ 1x ก็คือ 1x นั่นเองแล้วก็ลบ3นะครับ จึงเป็นแบบนี้ครับจะดูวุ่นวายสักนิดนึงครับแต่เป็นเรื่องที่ ท้าทายดี ในการฝึกแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมลองคูณเช็คนะครับคูณกันเป็น 1x คูณกันเป็น ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลนะครับ3 2 6เป็นลบ 6x ลบ 6x บวก 1x เป็นลบ 5x แบบนี้โอเค อันนี้คือเช็ค พจน์กลางสักนิดนึงนะครับ แสดงว่าถูกต้องนะครับ ก็ เมื่อได้อย่างนี้ปั๊บก็ใช้หลัก บรรทัดสุดท้ายนะครับ a คูณ b เป็น0 a เท่ากับ0 b เท่ากับ0นะครับ 2x บวก1เท่ากับ0หรือ 1x ลบ3เท่ากับ0ตรงนี้ ย้ายตัวเลขธรรมดานะ x เท่ากับลบ1ส่วน2ตรงนี้ครับคือ x นั่นเองนะเท่ากับ3นะครับ2คำตอบเรียบร้อย นะครับอันนี้คือกรณีที่แบบนี้ครับ สัมประสิทธิ์หน้า x กำลังสองไม่เท่ากับเลข1ดูวุ่นวายสักนิดนึงครับลองทำดูฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มาดูอีกข้อนึงนะครับลบนะ วุ่นวายสักนิดหนึ่ง ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ท้อ ลองขีดลองเขียนอีกนิดหน่า นะครับ ไม่มีสิ่งใดยากหากคิดทำนะครับ ปึ๊บ ชุบ <coughs> นะครับ เลี้ยงข้อไปก็ได้ครับข้อ 2 นะครับ 3m กำลัง2บวก 2m ลบ8เท่ากับ0ถ้าข้อนี้ตรงนี้เป็นเลข4นะ หรือไม่เป็นเลข2ทางนี้เป็นเลข2นะครับ ครูก็จะ ง่ายมากเลยนะครับเอา2หารตลอด นะก็จะเป็น m กำลัง2บวก 1m แล้วก็ลบ4เท่ากับ0ถ้าเป็น2นะแต่คราวนี้มันไม่ใช่นะครับอย่าลืมวิธีนี้ทุกครั้งนะครับอย่าลืมตรงนี้นะครับ
เรียนอยู่แล้วไหว แต่ให้ซื้อก็เต่า
เท่ากับ0ครับพอดีมันเป็นเลข3นะครับมันหารไม่ลงตัวเนี่ยนะครับมันก็ต้องหยุดเท่านี้แหละครับ แล้วจะเคลียร์ตัวเลขตรงไหนอีกก็ไม่มันก็ไม่ได้อีกแล้ว นะครับยกเว้น จะใช้สูตร นะครับสูตรซึ่งเดี๋ยวไปเรียนรู้ที่หลังนะครับก็3พจน์2เล็บนะครับ3คูณ1ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นเลข3คูณ1 1คูณ3นะนั่นตัวอะไรเราฟิกอยู่แล้ว นะครับเราลองเปลี่ยนตรงนี้ครับตรงนี้มันจะเคลื่อนได้ นะครับ8นะครับ ก็ถ้าเราไปเอา8คูณ1นะครับจะเห็นว่ามันคูณกันแล้วเป็น8นะเป็น3 8กับ3ต้องการ2นี่ยังไม่ใช่นะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ มัน8คูณ1ก็ต้องเอาเลขที่มันใกล้เคียงกันนะ2คูณ4อย่างเงี้ย ได้8 12กับ2ยังไม่ใช่ แบบนี้ครับ ฝึกเอานะ ครับก็เป็น2คูณ4 4คูณ2อ่ะ2 3 6 4คูณ1ได้4 4กับ6เป็น2ได้ ถูกไหมครับเป็น2ได้ต้องเป็นแบบไหน นะครับเป็นแบบใส่ลบตรงนี้ เพราะว่า4ลบเพราะ6ลบ4ได้2เมื่อใส่ตรงนี้ปั๊บก็ใส่ตรงนี้ เพราะนี่มันคูณลงมาคูณไขว้ลงมานะครับ ใส่อย่างนี้แล้วมันขัดแย้งไหมเพราะว่าลบ4คูณ2เป็นลบ8ไหม ถ้าเป็นลบ8มันนี้แสดงว่าโอเคครับ นะครับเนี่ยมันโอเคอย่างเงี้ย2ตัวเลขเนี้ยใช้ได้ครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น ไล่มาเป็นคู่ๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ตอนใส่อย่างงงนะครับก็เป็น 3x 3m ลบ4นะใส่เป็นคู่นะครับ 3m ลบ4กับ m บวก2 3m ลบ4เท่ากับ0แก้สมการนะครับ 3m เท่ากับ4 m เท่ากับ4ส่วน3ฝั่งนี้ครับหรือ m บวก2เท่ากับ0 m เท่ากับลบ2โอเคนะครับ เรียบร้อย2ข้อนะฮะ2ข้อ <coughs> หลักใหญ่อยู่ที่การแยก3พจน์2เล็บนั่นเองจะเห็นว่าวุ่นวายขึ้น นะครับฝึกไว้เลยครับใช้ตลอดอยู่แล้ว ฝึกไว้เลยครับเขียนเป็นเทคนิคไว้เลยแล้วพอ เรา พอโจทย์เขาถามนั่นเราใช้ตรงนี้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจำได้เองครับ ครับข้อ3นะครับ <coughs> ข้อ3ข้อ3นะข้อ3นะครับ 3z กำลัง2บวก 10z บวก3เท่ากับ0ครับ3คูณ1อันนี้ก็เป็น3คูณ1 3คุณค่อยลงมานะใน3นี้ไม่ใช่เป็น10ไม่ได้ นะครับเป็น10ไม่ได้ ก็จะเป็นเลขอะไรได้อีกครับ เป็นเลข10ไม่ได้ ก็จะเป็น1คูณ3แบบนี้3คูณ3ได้9แบบนี้ครับนี่เป็น10ได้ เป็น10ได้ทีนี้มาดูเครื่องหมาย นะครับมาดูเครื่องหมายมันเป็นบวกหมดเลยอย่างนี้โอเคง่ายแล้วนะครับ พอบวกหมดเลยปั๊บก็คู่ข้างบนเลยครับ 3 z บวก1กับ z บวก3เท่ากับ0นะครับ 3z บวก1เท่ากับ0 3z เท่ากับลบ1 z เท่ากับลบ1ส่วน3ฝั่งนี้คือ z เท่ากับลบ3โอเคครับข้อนี้
ลูกหนังสือสุขะลูกนั้น
อะไรนู้
หนังสือจุขะ
ไม่รู้ว่าดูเองไม่อยู่ตรงเนี้ย
อะ
ไม่อยู่ตรงเนี้ย หน้าบ้านมั้ง ไม่ยาวไปนะไม่ใช้เพราะว่าคุณดาจะใช้ใส่กล้องโอเค
เหลือสองวิชา
นะครับดูข้อนี้ต่อครับยาวๆครับเรื่องนี้ครับ ไม่ต้องบอกแล้วเขาเข้าไปเองหรอก เดี๋ยวเขาไปเอง หลบมาเขาจะไม่ โอเค นะครับข้อ4นะครับ 2x กำลัง2บวก 7x ลบ4เท่ากับ0 2คูณ1นะครับอันนี้ก็เป็น4คูณ1ได้2ได้4ไม่ได้7นะครับ1คูณ4ได้ไหม1คูณ4ได้8ได้1อันนี้ได้7ได้นะครับ พอได้7ได้ตรงนี้ต้องเป็นลบ4ใส่ลบตรงไหนดีเพื่อให้ตรงนี้เป็นบวก7ก็ต้องใส่ลบตรงนี้พอใส่ลบตรงนี้ปุ๊บเส้นทาง มาลบ1ตรงนี้ ต้องใส่ตรงนี้เพราะว่าแถวบนนี่เราฟิกนะครับเราห้ามเคลื่อน นะครับพอถ้าเคลื่อน2ที่เนี่ย มันก็ทำให้เราจับจุดไม่ได้มันตรงนี้เราฟิกไว้ นะครับนี่เรียบร้อยครับลบ1กับ8บวกกันเป็น7นะครับโอเค จะเป็น 2x ลบ1กับ x บวก4เท่ากับ0 2x เท่ากับ1 x เท่ากับ1ส่วน2ก็อีกฝั่งหนึ่ง x เท่ากับลบ4เลยนะครับโอเคนะครับ ง่ายๆพอหลุดช่วงนี้ไปแล้วทุกอย่างง่ายแล้วเข้า step นะครับเข้า step เลยตรงนี้ นะเข้า step ครับต้องฝึกหลายๆข้อเพื่อให้เกิดข้อเปรียบเทียบนะครับ ไปแล้วนะครับ4 5 5ทำนองเดียวกันนะครับเราไปฝึกนะครับ6นะครับ7นะครับมาดูข้อที่8นะครับ ข้อที่8มาฝึกข้อที่8 4s เพราะคลิปครูจะยาวนะครับเท่ากับ10ลบ 3s กับรูปใหม่ครับ 4s กำลัง2บวก 3s ลบ10เท่ากับ0นะครับ4คูณ1นะครับอันนี้ก็เป็น2คูณ5ได้ไหมได้10 4 5 20อันนี้ได้2โอ้โหเยอะแยะไม่ยาก นะครับ ข้อนี้วุ่นวายข้อนี้นะครับ อะไรดี 5คูณ2ได้ไหม8อันนี้ได้5แบบนี้ครับ5คูณ2นะครับกำลังจะนึกว่าโอ้ถ้าไม่ได้นะ4เนี่ยอาจจะเป็น2คูณ2ก็ได้นะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องกลับใหม่อีกนะครับ ก็เป็น8อันนี้โอเคครับเป็นบวก ต้องการเป็น3มันก็คือ8ลบ5 8ลบ5ได้3ตรงนี้ต้องใส่ลบ พอใส่ตรงนี้ลบใส่ตรงนี้ลบด้วยเพราะว่า1กับ5เส้นทางลงมานี่ครับ ถูกไหมลงมาปุ๊บใส่ตรงนี้ลบ5คูณ2ได้ลบ10โอเคครับก็ได้แล้ว4 4s ลบ5กับ s 1s บวก2เท่ากับ0นะครับ ก็เป็น 4s ลบ5เท่ากับ0 4s เท่ากับ5 s เท่ากับ5ส่วน4ฝั่งนี้ครับ s เท่ากับลบ2เรียบร้อย นะครับเสร็จแล้ว <coughs> ข้อ8ข้อ9ทำนองเดียวกันนะครับข้อ10นะครับก็ทำนองเดียวกันน่ะนะทำนองเดียวกันครับเอาข้อ10อีกข้อนึงครับ ข้อ10ครับ ข้อ10 3 w กำลัง2เท่ากับ8ลบ 2w นะครับ 3w กำลัง2กับเครื่องหมายนะกับ ปรับรูปใหม่ 2w นี้ย้ายมา ลบ8เท่ากับ0 3คูณ1นะครับอันนี้คือ2คูณ4ได้ไหม นะได้12ได้2ไม่ได้ นะครับลบออก2คูณ4 4คูณ2ได้ไหมได้6ได้4นะครับอย่างนี้ได้ นะครับอย่างนี้ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ลบ ต้องเป็นบวกนะครับก็ต้องเป็นลบ4ตรงนี้ ลบ4ลบ4คูณ2ได้ลบ8โอเคผ่านนะ ก็จะเป็น3 w มองลงมานะมองลงมานะครับคู่นี้ครับ มองลงมาคู่นี้นะครับ
แม่ครับ เรื่องตอน
มองลงมานะครับ
ว่า อันเนี้ยมันเกิดขึ้น
ต้องจำ
แล้ว
นะครับทำได้หลายข้อนะครับลบ4กับ w บวก2เท่ากับ0ครับ ไม่ผิดนะครับถ้าใครเรียนมัธยมปลายนะ ก็จะใช้แน่นอนครับ 3w ลบ4เท่ากับ0ครับ 3w เท่ากับ4 w เท่ากับ4ส่วน3อันนี้ w เท่ากับลบ2นั่นเองย้ายข้างธรรมดานะครับเรียบร้อยครับผ่านครับ ต่อไปเป็นข้อ 11 2 ข้อสุดท้ายนะ 2 ข้อสุดท้ายจะแปลกๆ ความจริงก็ไม่แปลกนะครับ มันก็เป็น รูปแบบของ สมการกำลังสองที่เขียนอีกแบบนึงครับ อย่าไปยึดติดฟอร์ม ax กำลังสองบวก bx บวก c นี่คือรูปทั่วไปครับ นะครับ แต่ข้อนี้มีข้อสังเกตข้อ 11 นะครับ m ลบ3กำลังสองพูดไปตั้งต้นคลิปแล้วนะครับ ว่ากรณีที่เป็นตัวแปรและยกกำลังสองเท่ากับตัวเลขฝั่งนี้นะครับ ก็จับตัวแปรเนี่ยเท่ากับ นะเท่ากับตัวเลขบวกลบรูทตัวเลขได้เลย นะครับ หรือเรามองถ้าเรามองให้มันแคบเรามองเห็นว่า มองตรงนี้ให้เป็นตัวเดียวนะครับเรียนจะรู้ว่าอะไรเนี่ยถูกยกกำลังสองเนี่ยเป็น 16 นะฮะ ถ้าจำทางเทคนิคคณิตศาสตร์จะได้นักเรียนจะรู้ว่า ก้อนนี้ ต้องเป็นเลขอะไรถึงจะยกกำลังสองเป็นเลข10 16ก้อนนี้จะเห็นว่านักเรียนจะคิดออกได้ง่ายๆเลยว่าคือ 4 ก้อนนี้ต้องเป็น 4 ครับ ใช่ไหมฮะ แล้วพอตรงนี้เป็น4ปั๊บมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับนักเรียน คือตัวที่เป็นลบอะนะครับ ลบ4ยกกำลังสองคือลบ4คูณลบ4ลบคูณลบได้บวกนะครับเป็น16มันมี2ตัวนะครับเพราะฉะนั้น มองเลยก็ได้ครับ ถ้าเราเรียนด้วยความเข้าใจเรียนจะรู้ว่าวงกลมเนี่ยนะครับ วงกลมเนี่ย ถ้าฝึกคิดแบบนี้ครับนักเรียนจะไม่ต้องไปนึกดูว่ามันจะใช้เรื่องไหน นะครับพอถึงหน้างานแล้วนักเรียน ผ่านไปหลายๆเทอมนะครับนักเรียนลืมเรื่องนี้แต่นักเรียนยังจำได้อยู่ว่าเนี่ยอะไรยกกำลังสองเป็น16เนี่ยนะครับ ก้อนทั้งก้อนเนี่ยมันต้องเป็น2ตัวครับเพราะฉะนั้น m ลบ3เนี่ยต้องเท่ากับบวกลบ4ถูกไหมครับเป็นทั้งบวกและลบ4เลยไง นะฮะเพราะฉะนั้นก็แยกเป็น2ตัว m ลบ3เท่ากับ4กับ m ลบ3เท่ากับลบ4ก็แก้สมการปกตินะครับ วันนี้ m ก็เท่ากับย้ายมาก็เป็น7กับ m เท่ากับย้ายไปฝั่งนู้นครับลบ4บวก3เท่ากับลบ1ก็เป็นได้2ค่า ใช่ไหมครับ7กับลบ1 นะครับอันนี้คือ สิ่งที่เราจะทำได้ในอนาคตนะครับแต่ถ้าเรา จะไม่ได้นะครับ จะไม่ได้ก็ลืมตรงนี้ไปซะ นะครับก็มาเข้าขั้นตอนนี้ นะครับเข้าขั้นตอนนี้ลบ3นะลบ3นะ ขั้นตอนนี้ครูบอกว่าเคยบอกว่า m นะครับกำลังสองเท่ากับตัวเลขตัวแปรนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ m ลบ เทียบกับตรงนี้นะครับ x กำลังสองเท่ากับ16 x เท่ากับบวกลบรูท16 x เท่ากับบวกลบ4เหมือนกันนะครับ เหมือนกันทำหลักการนี้ครับเหมือนกันครับ
สิเดี๋ยวไปแสดงว่าเดี๋ยวเขาก็
นะเหมือนกันนะครับวัน m ลบ3เท่ากับบวกลบรูท16วัน m ลบ3เท่ากับบวกลบ4นะก็มาทำนองเดียวกับข้อเมื่อกี้นะครับ นะก่อนหน้านี้นะครับ m บวก m ลบ3เท่ากับลบ4กับ m ลบ3เท่ากับ4นะครับ m ข้อนี้ก็คือลบ1 m ข้อนี้ก็คือ7นะครับก็ค่ามาเท่ากันครับยังไงก็เท่ากัน นะครับ ยังไงก็เท่ากัน แต่ถ้าคนผิดทางนะ นักเรียนจะไปทำช้าแบบนี้นะครับมีโอกาสพลาดนะครับถ้าคนไม่ค่อยแม่นนะอาจจะพลาดแบบนี้ นะครับ พลาดแบบนี้ครับคือไปพยายามที่จะไปยกกำลังตรงนี้ครับ อาจจะเป็นแบบนี้ครับหน้ากำลังสองไง ลบ2หน้าหลัง นะครับ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับมองเป็นกำลังสองสมบูรณ์ตรงนี้ครับจะเป็น2 3 6ลบ6 m บวกกับ9นะครับแล้วค่อยเคลียร์เท่ากับ16แล้วเคลียร์ฟอร์ม m กำลังสอง ลบ6 m นะครับ บวก9ลบ16เท่ากับ0ไงมาแบบนี้ครับ m กำลังสองลบ6 m
อย่าช้าสิ
ก็จะเป็น ลบ5ถูกไหมครับ5เท่ากับ0 <coughs> หรือ6เนี่ยหรือ7เนี่ย7นะฮะถูกไหมครับ7 6 7 8 9 7โอเคเป็น7นะครับ ก็เลย มาเคลียร์ฟอร์มเนี้ยปุ๊บก็เลยมาเข้าหลักการ นะเข้าหลักการ แยก factor แยก ตัวประกอบนะครับก็มาดูตรงนี้7คูณ1นะครับ7คูณ1ก็ต้องเป็นลบที่7เพราะว่าลบ7บวก1เป็นลบ6นะครับก็จะเป็น m
บอกว่าห้ามหันมาทางนี้
ลบ 7 กับ m บวก1เท่ากับแบบนี้ครับก็ค่าจะเท่ากัน
นี้อย่ากลัวทางนี้
นะครับค่าจะเท่ากันเห็นไหมก็มีโอกาสพลาดตรงนี้ครับความจริงมันก็น่าจะง่ายๆจนถึงตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับข้อแตกต่างระหว่าง วิธีที่เราทำข้อนี้ ไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับเราจะเลือกวิธีไหนเร็วๆนะครับแต่ถ้าเรารู้หลายๆวิธีทำให้เราวิเคราะห์ได้ออกนะครับว่าควรจะเลือกวิธีไหน นะครับทิ้งข้อสุดท้ายไว้เนาะ นะข้อท้ายไว้นะครับนักเรียนข้อท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับเพียงแต่ นะครับเพียงแต่เคลียร์ตรงนี้ครับ นะลุยตรงนี้เข้ามา
เล่น
นะครับเพราะตรงนี้ไม่ใช่เลขศูนย์เพราะถ้าเลขศูนย์ปั๊บมันก็เหมือนกับแยกตัวประกอบตรงนี้ได้เรียบร้อยแล้วแต่นี้เป็นเลข32ครับเราต้องลุยเข้าไป นะครับก็จะเป็น t
อ่านแล้ว
บวก t กำลัง2บวก 12t แล้วก็ลบ32แบบนี้ครับแล้วก็เป็น t กำลัง2บวก 12t แล้วก็บวก32เท่ากับ0แล้วก็ แยกตัวประกอบตรงนี้ธรรมดา นะครับคงได้แล้วนะครับถ้าหากนักเรียนติดตามทั้งหมดในหน้านี้ครับเห็นว่า วิธีหลักๆคือ3พจน์2เล็บ นะครับเป็นวิธีที่สำคัญมากนะครับก็ควรจะ ฝึกและทำให้ได้นะครับจำหลักการให้ได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ